สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมแบงค์เพชรยนต์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้านะครับพรุ่งนี้ คันนี้ก็เป็นรถ Toyota Revo นะครับปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว สองจุดแปด ขับสี่นะครับก็เป็นตัวท็อปเลยนะลูกค้าก็ดูผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็โอนจองออนไลน์นะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์วันเดียวผ่านนะครับก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็กำหนดรับรถเลยนะครับก็ลูกค้าก็ให้ไปส่งนะครับให้รถสไลด์เนี่ยไปส่งที่บ้านนะครับก็ทางเพชรยนต์ก็ได้ทำการเตรียมสภาพความพร้อมรถนะครับไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็คันนี้ถือว่าเป็นการจองออนไลน์นะครับจบกลางอากาศเลยนะครับโดยที่ลูกค้ายังไม่ได้มาดูรถกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูความเรียบร้อยนะครับโดยรวมกันนะครับก็เป็นตัว สองจุดแปด นะครับตัว สองจุดแปด ขับสี่นะก็คันนี้นะเลขไมล์นะน้อยๆเลยนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเลขไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับใน Fortuner นะเลขไมล์ก็หกร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับก็เป็นไมล์แท้นะครับสามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะนี่ก็เตรียมพร้อมส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับนี่ความเรียบร้อยโดยรวมก็เรียบร้อยดีนะครับไม่มีจุดไหนบกพร่องนี่สวยๆนะครับสีสวยๆเลยนี่คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าวารันตีศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะครับสำหรับตัว Fortuner Legender เนี่ยก็ ห้า ปีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นการขยายระยะเวลารับประกันนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะรับประกันกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีแสนโลอ่ะโทษทีครับ สาม ปีแสนโล แต่ว่าตัว Legender เนี่ยเขาจะรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเลยนะครับก็เรียกได้ว่ารับประกันกันยาวๆกันเลยนะครับก็สำหรับ Fortuner Legender คันนี้ก็จะขึ้นรถสไลด์ไปส่งลูกค้าถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้แบงก์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับสวัสดีครับ